อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมเยผมผมเป็นใครผมเชียร์ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผมแน่นอนครับเรายังอยู่กันใน We are the Ranger กันอยู่เลยครับผมมาทำการอ่าออกผจญภัยท่องโลกกว้างครับผมไปเจอกับสัตว์น้อยน่ารักต่างๆ มากมายในป่าแห่งนี้นะครับป่าครับผมตอนนี้เรามาถึง base camp กันแล้วเนี่ยผมหลังจากที่ part ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปไอ้เจ้าหมอนี่ให้ฟังเนี่ยครับผม คือเจ้าหมอนี่ครับผมคือผมบอกเลยนะครับว่าข้างใน base camp นี้จะมีแต่คนอธิบายน่าเบื่อมากมาย พูดแล้วก็เซ็งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมผมจะทำการสรุปให้ฟังแบบรวดเร็วโอเคครับผมทุยนะผมล้อเล่นนะครับ มันก็จะบอกว่าอ่าถ้าเราเห็นก็ผมไอ้ลูกศรสีเขียวๆนะครับผมใน map นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับผมเห็นไหมครับมันจะเป็นตัวเขียวๆครับผมเป็นตัวเราตัวเรามันเป็นสีขาวไหมอันนี้มันเป็นสีเขียวๆนั่นแหละครับ มันบอกว่านั่นครับผมมันจะเป็นอ่า Ranger Camp นะครับผมที่เราไปสำรวจได้แล้วนะครับอ๋อ นะครับผมแล้วมันก็บอกไปว่าอ่า กล่องเนี่ยครับผมมันจะอยู่ตาม map นะครับผมแล้วก็สามารถเปิดได้ตามใจชอบอะไรเลยประมาณนั้นนะฮะแล้วมันให้เราไปคุยกับอ่า Camera Trap แล้วก็ Radio Ranger นะครับผมแค่นั้นแหละครับ โอเคนะครับอันนี้ก็สำหรับง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็สำหรับอ่าอะไรวะ คำถามง่ายๆนะครับไม่ใช่คำถามดิอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับช่างหัวมันนะผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า รูปแบบแผนที่แบบต่างๆครับผมนี่สเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับแผนที่รู้สึกจะต่างกันอันนี้แม่งไม่ต่างกันวะ กูเก็บก่อนนะครับมันจะมีแผนที่แบบต่างกันอยู่เนี่ยผมจะนี่จะสเกลอ่าหนึ่งต่อสิบหกเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าตัวครูเล็กมากนะครับผม ถือว่าเป็นอ่า map อันใหม่นะครับผมช่างหัวมันเก็บไว้ก่อน หนึ่งต่อสิบหก หนึ่งต่อสิบหกอันนี้น่าจะแบบอันเดียวกันหมดครับผมอันนี้สเกลหนึ่งต่อสองนะครับผม รูปแบบจะใหญ่ขึ้นครับผม นี่ฮะ จะเห็นสีเขียวนะครับผมโอ้โหสเกลหนึ่งต่อสิบหกโคตรใหญ่อะดูดิ นะครับสุดยอดมากสุดยอดมากจริงๆ ต่อไป สเกลหนึ่งต่อสิบหกแต่ผมไม่รู้รูปแบบมันเป็นยังไง เหมือนเดิม เก็บไว้เลย อันนี้ก็โอ้โหหนึ่งต่อสองแน่นอน ใหญ่แบบนี้ไม่ต้องมองอะไรแล้วนะครับจริงๆผมชอบใช้แผนที่อันนี้มากดูแล้วสวยดีนะครับผมอันนี้ก็อันแบบเดียวกันเหรอวะ มีอันแบบเดียวกันนะครับ รู้สึกรูปแบบของแผนที่มันดูเล็กๆน้อยๆครับผม อันนี้ก็มีคนคุยด้วยมากมายอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรผมเก็บของก่อนนะครับ ผมจะไม่เก็บอ่า ซุปเห็ดเนี่ยเพราะว่ามันเปลือง เปลืองสล็อตผมมากเลย นี้เอาไปด้วยก็ได้นะเพราะมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็แล้วนะนะครับผม โอเค ที่เสียงเพี้ยนๆไปนะครับกำลังอมลูกอมอยู่โอ้นี่ damage เจ็ดออกมานะครับเอามาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งดูอันแต่ละอย่างครับผม damage หก damage หก นะครับเปลืองสล็อตนะครับผม โอ้ยไม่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 เอาเก็บไว้ที่เดิม นี่อาหารเพียบเลยจังหวะนี้ damage เจ็ดออกมาก่อน นี่ สุดยอดมาก อันนี้อะไร อันนี้รู้สึกจะเป็น quest นะครับผม เออ โอเค นะครับ จะเป็น quest แบบต่างๆครับผม มันจะให้เราคุยนะครับ อันนี้ก็ให้เราช่วยตัวนิ่มนะครับผม แล้วก็อันนั้นก็เป็นอะไรวะ โอ้โห ลูกช้าง quest quest ลูกช้างนะครับ เราจะทำ quest ลูกช้างก่อนดีไหมทำ quest ลูกช้างก่อนนะครับผม มันบอกว่าได้มีการรายงานมานะครับผมว่า อ่า ลูกช้างครับผมกำลังมีปัญหานะครับผม คือคนแจ้งมาครับผมรู้ว่าที่ไหนนะครับผม คือเหมือนกับว่ามีคนแจ้งมาอีกทีแล้วไอ้คนแจ้งนั่นน่ะว่ามันรู้ครับผมว่ามันอยู่ตรงที่ไหนนะครับ ให้เราไปตรงที่อะไรวะ ทางตอนเหนือ Ranger Town นะครับ รู้สึกว่าอ่าเป็น Ranger Town อ่าเป็นแม่เป็น Ranger Tower ตอนเหนือนะครับผมโอเค มันบอกให้เราตามทางอ่าทางเดินของทางตอนเหนือไปนะครับผมไปตรงที่หมู่บ้านของเขานะครับ โอเค มีแค่นี้เหรอวะ ข้อมูลมึงหนาแน่นมากให้ตายเถอะ อันนี้อะไรเนี่ยครับ อ๋อ Camera Traps นะครับผม อันนี้ก็เป็นอ่าบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากครับผม ถ้าเอาหลักๆเลยนะครับ ก็คือข้างในนี้นะครับจะเป็นกล่อง กล่องอยู่ตรงข้างในนี้ครับผม และอันนี้มันเป็นกล้องที่แหกตาเรานะครับผม ดูครับเป็นกล้องทำอะไรไม่ได้เหรอครับ คือให้เราก็ผมไปตรงข้างหลังนะครับ หลังกล้องที่แอบถ่ายนี่ผมไปเปิดที่ขวาดูนะครับ มันจะมีรูปต่างๆ มากมายครับผม ถามว่าเอารูปนั้นไปทำไมนะครับคำตอบของท่านจะอยู่ในนี้ครับผมนี่ครับผม มันจะให้เราเก็บสะสมรูปนะครับผมต่างๆ มากมาย รู้สึกว่าจะเป็นอา side quest นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้สำเร็จก็ได้นะฮะนี่ครับผม มันบอกว่ามันก็สามารถไปหารูปภาพได้แล้วเอาไปแปะฝาผนังตรงนี้เนะอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค อธิบายแบบรวดเร็วครับผม เพื่อไม่ให้แบบเสียเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปนั่งคุยของแต่ละคนแม่งนานชิบหายเลยกูกูจะคุยกับมึงเสร็จนะครับ อันนี้มันก็จะบอกเราว่าอ่าถ้าเราครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอืมอ๋อ ประมาณว่าถ้าเราไปเจอกับไอ้พวกที่รับลอกอ่าลักลักลอบขโมยสัตว์ป่าครับผมให้เราครับผมไปอ่า ไปเอาอะไรจากมันวะ ไปเอา ดี เอ็น เอ ครับผม แล้วก็ไปเอาหนังนะครับ ไปเอาเขาเอาเอาอะไรประมาณนี้จากแคมป์ของไอ้พวกลักลอบขโมยสัตว์ป่าผมไปตรงที่ อ่าแลบลับสุดยอดของ ranger เขานะครับผม คือประมาณว่ามันให้เราก็ผมไปหาแลบลับสุดยอดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอหรอกครับจริงๆนะฮะ ถ้าเราเจอแบบของอะไรประมาณนี้ ดี เอ็น เอ หรือว่าเจอเขาเจออะไรให้เราไปไว้ตรงแลบลับกันนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นอ่า Bush Radio อ๋อ อธิบายเกี่ยวกับวิทยุเนี่ยครับผมมันบอกว่าอ่าวิทยุนะครับอ่าอนุญาตให้เราติดต่อสื่อสารกันได้ครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ พวกของไอ้พวกขโมยลักลอบสัตว์ป่าก็จะใช้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็พวกมันสามารถเรียกขอความช่วยเหลือนะครับผมเหมือนขอกำลังเสริมได้ด้วยนะฮะคือเอาอย่างนี้ครับผมเมื่อเราไปเจออ่าพวกของ แคมป์ของพวกมันแล้วนะครับ ให้เราก็ผมไปปิดตรงสัญญาณนี้มันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นเองนะครับผม นี่ก็คือโดยรวมที่ผมสรุปมานะครับผม โอ้โห เหนื่อยแทบตายนะครับ ภารกิจแรกมันให้เราไปทางตอนเหนือใช่ไหม โอเค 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 เรามาถึงไอ้ตรงข้างบนนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ข้างบนนี้สิ ไปถึงไอ้ตรง Ranger Tower แล้วนะครับ ไปดูดิว่าข้างบนนั้นมันมีอะไรกันบ้างครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ set spawn หรือเปล่าวะ หรือว่าเป็นอะไรวะ ไม่รู้ นี่ครับผม ถึงแคมป์ทางตอนเหนือแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรเลยเหรอ มันบอกว่าถ้ากำลังหาหมู่บ้านอยู่นะครับ ให้ตามทางเดินทางตอนเหนือไปอะไรประมาณนั้นนะครับผม และถ้าเราไปทางทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเจอ Camera Trap ครับผม แล้วก็ถ้าทางถ้าถ้าเดินไปทางตอนใต้ไปก็จะกลับไปที่ base camp นี่กูไม่รู้เลยนะนั่นน่ะ มันบอกว่าอะไรนะ ผู้แจ้งข้อมูลกำลังรอมึงอยู่นะครับผมตรงหมู่บ้านนะครับ โอเค นะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่มีรถจี๊ปด้วยครับผม เราไปตรงไหนต่อนะ ไปทางตอนเหนือต่อ เออ ใช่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 ไปทางตอนเหนือต่อนะครับ เดินต่อไป แม่เจ้าเหนื่อยเลยพวกมึงนะครับ เป็นอะไรที่เซ็งมากครับผมการเดินทางครับผม เซ็งเลย โอเค ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านแล้วมั้งนั่นน่ะจริงๆ เห็นไกลๆนะครับผม มาถึงหมู่บ้านแล้วมั้ง ดูจากสภาพแล้วเนี่ย หมู่บ้านเต็มๆว่ะ หรือว่าไม่ใช่หมู่บ้านวะ กูว่าหมู่บ้านว่ะ ใช่ไหมหมู่บ้าน ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละครับ นี่ก็คือหมู่บ้าน โอ้ my god กูไม่เห็นผีสักตัวหนึ่งเลย แม่งสยอง อะไรวะเนี่ย ไม่มีคนอยู่ What does the fox say หมู่บ้าน มึงเรียกว่าหมู่บ้านเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรครับ โอ้โห หมู่บ้านมีอยู่สองคน อันนี้ใครครับผมนอนตายอยู่ครับ อันนี้คนแปลภาษานะครับ เหมือนวุ้นแปลภาษาเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไรวะ ผมเห็นกล่อง อุ้ยเยี่ยมเอามาก่อน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาเนี่ย เห็นแล้วมันแบบ สล็อตมันไม่ว่างนะครับ อันนี้หกใช้ damage เจ็ดดีกว่าแอบกระดูกนี่เก็บไว้อ่าอาหารเลือกกินไว้เลยนะครับ สุดยอดมากเลยอันนี้นะครับ คนแปลภาษานะครับผม มันบอกว่านี่คืออ่ามาซิโก้ชื่อมึงไงครับเนี่ยเขารู้นะครับว่าลูกช้าง ลูกช้างอะไรวะ อยู่ที่ไหน อ๋อ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังบาดเจ็บอยู่นะครับผม แล้วก็มันกำลังอ่าต้องการความช่วยเหลือจากเราด้วยต้องให้เราไปทำ healing multi What the fuck อะไรคือ healing multi คือ healing นี่เข้าใจแต่ multi นี่เหมือนเหมือนเป็นชื่อยาครับ แล้วก็มันบอกว่ามันเป็นอ่าสมุนไพรรักษาแบบต้นตำรับอะไรประมาณนั้นเลย เป็นยาสมุนไพรต้นตำรับนะครับผม ให้เราอ่าเราต้องการดอกไม้สีฟ้าๆนะครับผม โอ้โห ไปทางตอนใต้ของ <laughs> ของหมู่บ้านนะครับผม แล้วให้เราออกไปจากหมู่บ้านเลยนะครับ ตามทางตอนใต้ของหมู่บ้าน ออกไปจากหมู่บ้านเลย ให้เราใช้อันนี้ครับผม ในการตัด flower นะครับผม ทางตอนใต้แล้วให้เราออกจากหมู่บ้านเลยเหรอ ทางตอนใต้ โอเค โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรา กูออกมาจากหมู่บ้านแล้วเนี่ย กูยังไม่เห็นต้นไม้สักต้นเลย ไม่ใช่ดอกไม้สิ ดอกไม้สีฟ้าไม่เห็นสักต้นเลยครับ โอเค ถึงแล้วมั้ง โอ้โห เจอแล้วครับผม นี่แน่เอาเฮ้ย กูตบไม่ได้ อ๋อ ต้องใช้นี่ตบ ลืมไป สองต้นพอแล้วมั้ง มันไม่ได้บอกจำนวนด้วยครับผม กลับไปหามันดีกว่า กินพายก่อนนะครับ ยอดมาก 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 อาหารเรามีเยอะผมชาตินี้ไม่อดตายแล้วนะครับ สามารถอยู่ได้ถึงร้อยวันนะครับผม ไม่ใช่ร้อยวันแล้วล่ะ น่าจะน้อยกว่านั้นนะครับผม แต่อาหารนี่บอกจริงๆว่าเยอะนะครับผม เยอะจริงๆนะครับผม สุดยอดมาก โอเค มีปลาปิ้งให้กินด้วยนะครับผม แล้วก็มีขนมปัง ซึ่งกูเริ่มหิวข้าวอีกแล้ว ทำไมมันหิวเร็วอีกแล้ววะ กูวิ่งแป๊บเดียวเองเนี่ย กิน ก่อนจะไปคุยกับเจ้าหมอนี่ ชั่วเอาเฮ้ย สำเร็จเลยเหรอ แค่นี้เหรอ เอาแล้วทำไมมันทำไมมันไม่ฟื้นอ่ะ เอายามาให้แล้วเนี่ย ขอบคุณมาก ranger ตอนนี้เขากำลังดีขึ้น แล้วก็อีกสักพักเขาคงจะนำมึงไปได้แล้วล่ะ เฮ้ยอ๋อ อีกสักพักมันจะนำเราไปหาช้างนะครับผม แล้วมันบอกว่าหรือว่ามึงจะหาหามันด้วยตัวของมึงเองนะ เดี๋ยวมันมีงี้ด้วยเหรอวะ You can try finding it yourself ให้เราหามันด้วยตัวเอง สรุปก็คือมึงจะไม่ไปส่งกูว่างั้น ไอ้บ้าเอ้ย เขาบอกว่าให้เราตามครับผมอ่าทางตอนใต้ ไม่ใช่ทางตอนใต้ดิ ทางเดินตอนใต้ไปนะครับผม ผ่าน ผ่านอ่าดอกไม้สีน้ำเงินไปนะครับ และให้เราไปตรงที่ตอนใต้นะครับผม แล้วก็ไปจนไปถึงภูเขา เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปทางทิศตะวันออก แล้วก็มองหาเหยี่ยวนะครับ เพราะว่ามันกำลังบินเป็นวงกลมกำลังรอรอให้ช้างตายด้วย โอ้โห ชิบหายแล้ว you must hurry ranger ชิบหายแล้วครับ มึงจะต้องรีบแล้ว ranger ทางตอนบนในทางตอนใต้นี้ใช่ไหม ให้เราเลยตรงอ่าดอกไม้สีฟ้าของเราไปนะครับผม แล้วก็ไปจนถึงภูเขา ภูเขานี่ตรงไหนวะ ภูเขา แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปทางทิศตะวันออกนะครับผม นี่แบบภูเขา เออ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นภูเขานะครับ แล้วให้เราไปตรงทางทิศตะวันออก โอเค โอเค โอเคแป๊บนึง กินข้าวก่อน โอเค เฮ้ย ไม่สิ เฮ้ย ทิศตะวันออก โอเค ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย <coughs> คอกูเจ็บหมดละ ทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ผิดทางละ นี่ มาตรงนี้แล้วจังหวะนี้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยลูกช้างมึงโอ้โห ให้ตายเหอะเป็นเรื่องเป็นราวมากครับผมตรงนี้ภูเขาใช่ไหมผมอยากจะกระโดดแต่ผมกลัวข้าวตายอ่ะ หืม โอเค ผมจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับผมเผื่อว่าผมอาจจะเจอก็เป็นได้นะครับแล้วมันบอกให้เราหาอ่า อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง หาอีแร้งผมคิดว่า เดี๋ยวดิตรงนั้นไม่มีอีแร้งเลยอันนี้มันเป็นอีแร้งอะ โอ้โหมันบอกให้เรามาถึงภูเขาแล้วเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกให้กูมาถึงภูเขาตรงนี้เหรอวะหรือว่าตรงนี้มันมีอีแร้งด้วยอะ ใช่เปล่าเอ่ย กินข้าวแป๊บ ตรงนี้ใช่ไหม เอิม มีคนด้วยใช่ไหมเอ่ย ranger มันบอกโอ้ นายเจอพวกเราช้างช้างน้อยที่น่าสงสารนะครับผมกำลังติดอยู่ในหลุมนะครับได้โปรดช่วยด้วย โอ้โห ให้เราปีนลงไปข้างล่างด้วยล่ะ โอ้ และให้เราลากมันขึ้นมา เราจะเป็นที่ต้องใช้ไอ้นี่ ตายตาย ช้างผู้น่าสงสาร ไอ้บ้าเอ้ย เป็นเวรเป็นกรรม อื้อหือ ขึ้นมา ไอเด็กน้อยเอาเฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมมัดมันไม่ได้วะเฮ้ย เฮ้ยมาก่อน เฮ้ยอันนี้อะไรวะ โอเคเจอ pickaxe ก็ว่ามันมันไม่ให้ ก็ว่าทำไมมันจะแบบเข้ามาได้ยังไงไม่ใช่เข้ามาได้ยังไง โอเค เพราะว่ามันมีอันนี้ติดอยู่ครับผมเฮ้ยมึงก็ กูกดที่ขวาเสียมึงแล้วเนี่ยไอ้ช้างกูทุบมึงนะ ให้ตายเถอะท่าน กูจะนำมันออกมายังไงวะเนี่ย ออกไป แม่เจ้าผมเอาอะไรผูกคอมันไม่ได้เลยหรือไง ก็กูนำมึงอยู่เนี่ยมึงต้องการมึงต้องการอ้อยไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ หัวมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ เราจะต้องเอาเชือกผูกมากับมันเฮ้ยหรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามันออกมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันเป็นโพรง ถึงตรงนี้อ้าวเฮ้ย ข้างหลัง ตรงนี้มีกล่องเดี๋ยวแป๊บนึง กูไปเอากล่องก่อน ตรงนี้มันเป็นกล้องถ่ายรูปนี่นะครับเนี่ยผมจะเห็นได้ว่ามีรูปต่างๆมากมายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมไปกูต้องไปทำ quest นี่ว่า ก็ว่า <laughs> โอเคโอเคหรือว่ามันให้เราทำทางที่ใหญ่กว่านี้วะหรือให้เราไปขุดตีนอะไรมันเฮ้ย ช้างมึงก็เข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ What the heck ตามมาเอาเฮ้ยทีงี้กูผูกมันได้ง่ายๆเลย What does the fox say มันมันง่ายๆเลยอะ ออกมานี่กูจะดึงคอมึงหลุดแล้วเนี่ย มานี่เลยนั่นไงแม่เองอยู่ตรงนู้นไปหาแม่เองซะนะ โห อ่ะช้างมึงอะ ลากมาขนาดนี้ เป็นไรไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย แล้วที่ผูกกลับมันอยู่ตรงไหนล่ะ อย่าบอกนะ ว่าให้เราไปตรงไหนให้เราไปผูกตรงไหนไว้ด้วยหรือเปล่า เฮ้ย กูลากมึงออกมาแล้วลบ มึงไม่เสร็จ quest ที่กูมันคืออะไรเอ้า กูเหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก ไอ้บ้าเอ้ย เสร็จแล้วเนี่ยโอเคป่ะนะครับเสร็จภารกิจนี้แล้วก็ผมเหนื่อยมากเลยนะครับเรามาลองดูรูปภาพที่เราหามาได้กันเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยผมแพนโกลินสองนะครับผมนั่นก็คือตัวนิ่มภาพที่สองนะครับน่าเหี้ยมาก อันนี้อะไรเนี่ยครับมันไม่ใช่ map อันนี้ map อันนี้ช้างหนึ่งกูเพิ่งช่วยตะกี้ สิงโต สิงโตสอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไก่ต๊อกอะครับ เขาเรียกว่าไก่ต๊อกครับผมแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน มันอยู่แถวบ้านเราหรือเปล่า นะครับผม เออหน้าตาแปลกๆนะครับ อันนี้ก็คือควายน้ำ พระเจ้า น่าเฮ่มากเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกดซับนะฮะสำหรับวันนี้ผมแน่นอนขอบคุณมาก